สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนิดๆนะคะ พี่อุ๋มก็ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่อุ๋มก็กำลังเดินเข้าไปในโรงเรียนนะคะ ที่สนามคือยังไม่มีคนนะคะ เพราะว่าตอนเช้าจะไม่ค่อยมีคนมาเล่นกีฬานะคะ ทุกคนก็จะโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ พี่อุ๋มก็เดินเรียนนะคะ เพื่อไปเรียนอาคารอีกอาคารหนึ่งนะคะ เปลี่ยนคาบเรียนอีกแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นช่วงพักกลางวันนะคะ พักกลางวันที่โรงเรียนพี่อุ๋มคนเยอะมาก โรงอาหารแทบแตกเลยค่ะ ถ้ามาช้าก็คือจะไม่มีที่นั่งกินข้าวนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ เรียนต่อยาวๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเลิกเรียนนะคะทุกคน พี่อุ๋มก็ข้ามสะพานลอยเพื่อที่จะไปรอแม่นะคะ ตอนนี้ก็เลิกเรียนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบางวันพี่อุ๋มก็รอแม่ที่หน้าโรงเรียนนะคะ รอให้แม่มารับตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องอุ๋มออม แฟมิลี่ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย